พ่อค้าออนไลน์เขาถามว่าไลฟ์สดอะต้องไลฟ์กี่นาที
สรุปก็คือมีคน inbox มาถามว่าควรไลฟ์สดกี่นาทีนั่นเน็กไลฟ์สด4ชั่วโมง
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเค ชื่ออะไรครับ
เอานี้ออกหน่อยปอน
ได้พี่ได้
แล้วก็คัดมัน
เนาะ พี่ยุงครับ
อะไร
ในเพจนะพี่พ่อค้าออนไลน์เขาทักมาเขาถามว่า
นะช้าๆอะไรอะไร
ในเพจพ่อค้าออนไลน์เขาทักมา
พ่อค้าอะไรไม่ยุ่งไอ้เหี้ยไปกูเอาแต่แม่ค้าไม่เอา พ่อค้ามาอะไรล่ะ
เก็บ
อะไรอะเขาอะไรขออีกทีนึงอะไร
พ่อค้าออนไลน์เขาถามว่าไลฟ์สดอะต้องไลฟ์กี่นาที
โหเหี้ยตกใจหมด
นึกว่าเรื่องอะไร
ตกใจหมดเรื่องอะไร
นึกว่าเรื่องอะไรมายิ่งใหญ่มาก
คือพ่อค้า inbox มาถามว่าถ้าจะไลฟ์สด
ควรไลฟ์กี่นาที
ควรไลฟ์กี่นาทีดีว่างไหมเดี๋ยว pause ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวไปตอบ
ได้พี่
ตามมาไป
ไป
ตอบให้แม่งไอ้เหี้ยนี่ว่าอะไร เสียงดังเหลือเกินมาสรุปก็คือมีคน inbox มาถามว่าควรไลฟ์สดกี่นาทีขายของ เอางี้ ตอบกันให้คนทางบ้านใครที่จะไลฟ์สดขายของอันนี้รู้ด้วยนะดูพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากไลฟ์สดหนึ่งครั้งวิเคราะห์เลยไลฟ์สดกี่นาทีดีสุด ยากนะยากนะเพราะแต่ละบ้านเอางี้เริ่มจากแต่ละบ้านก่อนเคยเห็นเจ้าไหนบ้างไลฟ์สดนันเน็ก4ชั่วโมง นันเน็กไลฟ์ประมาณ2 ทุ่มแล้วก็ไลฟ์มาราธอนถึงมาเที่ยงคืนเลยเข้าใจเปล่า
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
โอเคชื่อ
ยิ่งไลฟ์คนยิ่งดู
ใช่
นี่4ชั่วโมงนะมึงเจอเจ้าไหนขายทั้งไลฟ์เลยใคร
พิมพ์ริพายไง
บิมริพายประมาณเท่าไหร่พี่ไม่เคยดู
พิมพ์ริพายประมาณ4 ชั่วโมงพี่
4 ชั่วโมง
เฮ้ย
ชั่วโมงเหมือนกัน
ใช่
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงเหรอวะ
จริงเหรอ
จริง4 ชั่วโมง
มาราธอนเหมือนกันเหรอ
มาราธอน
เอาอันนี้แสดงว่าจับ2คนนี้แล้วนะคนนึงเป็นแม่ค้าอีกคนนึงเป็น creator ไลฟ์สดยาวๆ4ชั่วโมงเหมือนกันนะโอเคมีอีกไหม
มีกาฟาพี่
เฮ้ย
กาฟาที่เป็นผู้หญิงสวย
สวยๆเป็นที่เป็นมุสลิม
ๆเอาให้เป็นน้องชาวมุสลิมแล้วขายกระเป๋าพี่เคยเห็นเขาไลฟ์สดประมาณเท่าไหร่เคยดูไหม
น่าจะประมาณ3 ชั่วโมงพี่
3 ชั่วโมง3ชั่วโมง
เลยอะ
แสดงว่าเทรนด์ในการไลฟ์สดเนี่ยไม่มีกำหนดในการไลฟ์ มันขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นเอาคนอยู่หรือเปล่าใช่ป่ะใช่ป่ะไออย่างนั้นเน็กอะคอนเทนต์เขามียาวๆเลยต่อให้ไลฟ์สดตั้งแต่2 ทุ่มถึงตี 5คนก็ดูเพราะมีสายโทรเข้ามาตลอดเวลา อย่างน้องกาฟาที่เป็นคนขายกระเป๋าที่พี่เห็นนะ กาฟาเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสินค้าเป็นรอบๆอันเนี้ย present กระเป๋าอันนี้เข้าใจว่าปั๊บปั๊บปั๊บมีแค่100 ใบนะคะปั๊บปั๊บปั๊บ15 นาทีแล้วก็น้องก็เปลี่ยนหยิบขึ้นมาเป็นนี่สินค้าอีกตัวหนึ่งกระเป๋าอันนี้นะครับเป็น handmade นะปั๊บนี่เลยนะละลายแบบนี้นะครับโอเคมีดังนั้นพี่สรุปให้นะครับเนื่องจากพี่เองก็ทดลอง test ไปขายทุเรียนอย่างที่ผมเห็น ไปไลฟ์สดขายทุเรียนพี่ไลฟ์สดขายทุเรียนประมาณนะครับใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงล่าสุดที่ไลฟ์ขายทุเรียน
อืม
ครับ
Engage มีคนกดไลค์ 5,000 กว่าคน
ไอ้เหี้ย
โอ้
เข้าใจเปล่า
หลังไลฟ์จบอะนะ
ใช่ไลฟ์สดมีส่วนร่วมไอ้แถบเหลืองอะไปดูนะแถบเหลือง
ไอ้ทีมเหลืองอ่ะ
มีประมาณหลัก 500,000 ออร์แกนิก
ชี้ออร์แกนิกป่ะ
โอ้ 500,000
ไม่ได้ boost โฆษณาเลยเข้าใจเปล่าดังนั้นพี่ฟันธงให้เราควรไลฟ์สด ยาวๆได้เลย
เออ
ไม่มีกำหนด
อืม
ครับ
ถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดี
อ่า
ครับ
ดึงคนให้อยู่
ครับ
น้องสามารถไลฟ์สดจนสิ้นสุดในการไลฟ์ได้เลย
โอ้
รู้สึกว่าไลฟ์สดทาง Facebook เนี่ยเขาจำกัดเวลา
4-5 ชั่วโมงแล้วเขาจะตัด
ใช่
อ๋อตัดหนึ่งที
แค่นั้นเองแค่นั้นเองนะครับดังนั้นจงไปสร้างคอนเทนต์ให้ดีจะไลฟ์สดกี่นาทีก็ได้
เลยตัดทันที ครับ
พี่ยงครับอย่างเงี้ยถ้าแบบพูดไม่เก่งพี่เอาคนก็ไม่อยู่อย่างน้อยน้อยที่สุดเนี่ยควรกี่นาทีพี่
อันนี้เป็นเมื่อก่อนเนี่ยกูเป็นคืออย่างนี้
เออ
เวลาเราไลฟ์สดอะอ้วนแล้วคอนเทนต์เราไม่มี
อืม
ไม่รู้จะไปทางไหน
ครับ
ขึ้นมาเสร็จปั๊บสวัสดีครับแล้วก็เล่าเลยสมมติว่าพี่ขายของขาย มันหมดดังนั้นนะครับเราต้องดีไซน์ก่อนว่าคอนเทนต์เราคืออะไร
จริง อ๋อ
แล้วลูกค้าเหตุผลอะไรที่ลูกค้าเขาควรจะดู
ครับ
นั่นแหละคือสิ่งสำคัญพี่แนะนำให้เวลามือใหม่ในการไลฟ์สดอย่า
อืม ครับ
อืม
ไลฟ์แค่10 นาที15 นาทีแล้วลง
โอ้
ไม่มีประโยชน์
อืม
โอ้
สำคัญนะครับไลฟ์ครั้งหนึ่งควรไลฟ์เนี่ยเกินอย่างน้อยนะบ้านพี่ยุง40 นาที
ครับ
อ๋อ
เกิน40 นาที
40 นาทีนะครับตอนนี้พี่พิสูจน์แล้ว2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงคนก็ดู
ครับ
เออ
สรุปนะครับไม่ควรไลฟ์ต่ำกว่า 40 นาทีนะครับส่วนจะไลฟ์กี่นาทีนะครับเอาให้เต็ม
40 นาที
max 4 ชั่วโมงก็ไม่มีคุณด่าคุณ
ครับ
ดังนั้นใครที่จะเริ่มต้นในการขายแล้วก็ฝึกไว้ตั้งแต่ตอนนี้พูดให้เก่งหาคอนเทนต์ให้ดีดึงคนให้อยู่แค่นั้นเองจบนะจ๊ะ
ครับ
Obi Daz the Beethoven.